สวัสดีค่ะ บ่ายนี้นะคะ มาอัปเดตที่ดินแปลง The C View นะคะ The C View นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่โซนแปลง 24 25 นะคะ นี่นะคะ 24 25 นะคะ วิวภูเขาโซนนี้จะดูฟ้างฝ่านะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เราเห็นวิวตรงหลังคาตรงนั้นคือสนามกอล์ฟสปริงฟิลด์นะคะ นี่นะคะ หลักแดนนะคะของแต่ละแปลงนะคะ อันนี้คือถนน 8 เมตรนะคะ ที่เราจะทำการบดอัดให้นะคะ ที่ดินนะคะ จะเห็นวิวภูเขาลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้โซนด้านในนะคะของที่ดินนะคะ โซนนี้จะวิ่งใกล้ถนนเส้นนี้นะคะ เส้นลาดยางตรงนี้นะคะ ตรงบ้านคนค่ะ จะห่างลาดยางประมาณ 130 เมตรนะคะ เข้ามาถึงจุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะ นี่นะคะ ถึงหลังคาบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แปลงด้านในจะใกล้ถนนเส้นที่2นะคะ ห่าง 130 เมตรนะคะ อันนี้วิวภูเขานะคะ ของโซนด้านหลังที่ดินแปลง 25 ไร่นะคะ เอ้ย 25 นะคะ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบของเรานะคะ ที่ดินผืนนี้มีทั้งหมด 28 ไร่นะคะ เราแบ่งเป็นโซนโซนนะคะ โซนติดทะเลสาบขายหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นโซนแปลงละ 200 ตารางวานะคะ 200 ตารางวา ตารางวาละ 4,000 นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นเส้นโซน 100 ตารางวานะคะ 100 ตารางวาจะหันหลังชนกันนะคะ มีทั้งหมด 2 เส้นยาวๆนะคะ นี่นะคะ ที่ดินสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ ฝนกำลังจะมานะคะ ครึ้มครึ้มครึ้มแดดครึ้มฝนนะคะ ภูเขาสวยงามมากๆนะคะ ถ้าได้มายืนบนที่ดินจริงจะหลงรักที่ดินแปลงนี้มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ